แล้วว่าตรงเนี้ยมันมีพื้นสูงขึ้นประมาณเมตรหนึ่งอ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยระดับน้ำตรงนู้นน้ำเขาก็ยังอยู่นู่นไม่มันมันไปยึดว่าตรงนี้แต่จริงๆอ่ะมันมากกว่าตรงนี้อีกไหมอ่ะตรงเนี้ยคือมันมันเป็นทาง slope ลงไปอ่ะน้องน้องถ่ายมามาถามน้าปองนะคุณแดง อันเนี้ยตรงที่ slope ขึ้นมาเนาะ อ่ะอ่ะน้องอ่าน้องน้องวันนั้นอ่ะวันที่น้องไม่ได้อยู่ในบ้านเนาะก็หนีออกไปตรงเนี้ยมันก็เมตรพื้นขึ้นคอเนาะเออเนี่ยถามข้างข้างในบ้านดูก็ได้อ่ะ อ่ะสามคนเดียวนี่อ่ะแล้วนี่คือน้าปองผู้สูงอายุเนาะ ข้างในบ้านก็เตรียมคอตรงเนี้ยก็พ้นหัวอยู่เนาะ คือน้องเขาเป็น อ่าสสวันนั้นอ่ะที่น้องเขามาแจกข้าวอ่ะนะปอง
จำได้คนนั้น
อ่าเราเราเราก็ยังไม่รู้ว่าน้องเขาเป็นสสในบ้านของคนเขาอะในของน้าปองอ่ะ เทียมอก
อืมอยู่แค่นี้
เออ แล้วเนี่ยนี่คือกลางถนนเนี่ยแล้วแล้วคุณคิดว่ามันจะมิดหัวหรือว่ามันจะเทียมอกหรือว่าจะเทียมเอวเออคือทุกทีถนนเส้นเนี้ยก็คือจะไม่เคยท่วมท่วมก็คือแค่แค่ตรงเนี้ย คือถ้าถือว่าถ้าท่วมตรงเนี้ยก็คือในเมืองก็คือมิดหัววันนั้นนะครับอ่าพวกเราก็คือผู้ประสบภัยเนาะบ้านผมก็อยู่บ้านตรงนู้นเนาะแล้วก็น้องเขาเป็นผู้ดูแลหอพักนะครับระดับน้ำจริงๆอ่ะก็คือกลางถนนอ่ะก็มิดหัวนะครับน่าจะประมาณสัก สามเมตรได้อ่าก็คือตรงเนี้ยเราเราก็ก็คือขึ้นไป
มิดเลยมิดเลยใช่
มิดเลยมิดเลย
เราทำความสะอาดแล้วนะสองรอบไป
ข้างในวันนั้นเราก็มาแจกนะ
อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่ นี้
อ่าแล้วก็เมื่ออ่าสภาพเมื่อก่อนอ่ะก็คือตรงเนี้ยน้องเขาจะให้ต่อรถเข้ามาเต็มเลยเพราะปกติตรงเนี้ยจะเป็นโถงโถงโถงเข้าเข้าครับ
อ่ารับแขก
อ่าก็คือรับแขกจะจะไม่ให้จอดรถอ่าแล้วก็ระดับน้ำตอนนั้นอ่ะห้องเนี้ยอ่าน้องน้องนาอธิบายว่าอยู่ตรงไหนแค่ไหน
อ่าแต่ว่าก็ย้าย อ๋อระดับน้ำใช่ไหมคะนี่นี่มันมีของขึ้นตรงนี้
ครับ อ่า อ่า
อ่าขึ้นขนาดนั้นเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ประมาณนี้อ่านี่ประมาณนี้คือรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้จมหมดเลยค่ะจมพอดีหัวรถมอเตอร์ไซค์
อ่า ครับ อ่าเราเราน้องคิดดูนะครับว่าระดับข้างในเนี่ยเทียมนี้ เทียมนี้นะอ่า
อันนี้ข้างในใช่ใช่แค่
แล้วในถนนน่ะแค่ไหนอ่ะน้องไปดูในถนนอ่ะไปถ่ายในถนน
ก็จมนะจมแล้วถ้าจมจม จม
นั้นที่นี่เหรอ ที่ที่เอาน้ำมาแจกแล้วเจอเหรอ หรือออกไปได้ก่อน อ๋อวันนี้อ๋อนี่วันนี้วันนั้นน้องเขาได้ออกไปรอบนั้นที่เราเข้ามาด้วย แล้วนี่กลับแล้วนี่กลับไปแล้ว
ใช่กลับมาสองคืน
กี่วันแล้วอ๋อโอเคปลอดภัยดี
ไอ้เออผี
อ๋อที่ส่งรูปเข้าไปในไอจีพี่
เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ซอยนี้แหละซอยนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ โอเค
ถ่ายไว้พอดีตอนแบบมาถึง
เออโอเคขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ปลอดภัยดีใจด้วยค่ะ
การทำงานวันนั้น เราแยกเป็นสองทีมซอยโน้นทีมหนึ่งซอยนี้ทีมหนึ่งแล้วก็เราเรือมาแต่กระแสน้ำมันลึกมันเชี่ยวแรงเกินเราก็เลย ตัดสินใจใช้ระบบเชือก อ่าเล่นพูดภาษาให้เข้าใจคือระบบเชือกแล้วก็ใช้เจ้าหน้าที่ของเราอ่ะ ลุยเข้าไปว่ายน้ำลุยเข้าไปแล้วก็ผูกระบบเชือกแล้วก็ให้ผู้ประสบภัยอ่ะไต่เชือกมาโดยเราประคองมา จากจุดนี้ ผู้ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ใช้เรือ ใช้เรือใส่ใส่มาแล้วก็ประคองมากับใส่มากับเชือก อ่าเฉพาะจุดนั้นก็ประมาณสัก หกสิบน่าจะได้
แค่หอพักเมื่อกี้ที่
อ่าประมาณห้าหกสิบน่าจะได้อ่าตรงนั้นอ่ะแล้วอีกอีกชุดหนึ่งก็เนี่ยกำลังเข้าไปข้างใน ซึ่งน้ำอ่ะมันเชี่ยวมากตรงนี้เชี่ยวเชี่ยวเลยเสี่ยงมากเลย มันมีเด็กอ่อนอยู่ตรงบ้านหัวมุมเนี่ยเนี่ย แล้วก็มีผู้ป่วย อ่าเป็นเรื่องออกออกออกหืดข้างใน เนี่ยตรงนู้นอ่ะ
เห็นไหมมันเป็นทางลาดลงไปอ่ะ
มาถึงบริเวณนี้เนี่ยตรงนี้จะลึกลึกมากเราใช้ วิธีระบบเชือกเหมือนเดิมเพราะเรือมันเข้าไม่ได้น้ำมันไหลจากทางนี้แล้วก็ทางโน้นไปออกทางโน้นอ่าเชี่ยวมาก แต่เนี่ย ที่เขาร้องขอความช่วยเหลือเป็นเด็กอ่อนอยู่เนี่ยแม่ลูกแล้วก็เลยตัดสินใจว่า ผูกเชือกนู่นใส่มาเรื่อยๆใส่มาเรื่อยๆ
อืม
ใส่มาเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ใช้เจ้าหน้าที่ขึ้นบนกำแพงแล้วก็ไต่ไปด้วยแล้วก็โดดไป ชัก เชือกเนี่ย เชือกฝั่งข้ามไปข้ามฝั่งทางนู้นน้ำเชี่ยวมากแล้วก็ไต่ ยาวไปด้วย แล้วส่วนพวกผู้อพยพผู้ป่วยอะไรเยอะเยอะ บ้านหลังนี้ เป็นเด็กอ่อน เด็กอ่อน เราก็เลย ใช้เรือประคองกับที่ไต่มากับเชือกมากับเชือกพอมาถึงบริเวณนี้น้ำเชี่ยวมันเป็นสามแยกเนี่ยน้ำเชี่ยวเราใช้เชือกผูกเรือแล้วก็ชัก ระดมอยู่ตรงโน้นมานี่แล้วก็ชักไปเลยชักไปเลยก็ตั้งกระแสน้ำจะช่วยได้แล้วพอไปถึงจุดข้างหน้าซึ่งสสลิซ่าผู้บัญชาการอยู่อยู่ข้างหน้า พอไปถึงที่ที่ปลอดภัยอาสามา ความเสี่ยงน้อยแล้วเนี่ย ก็ส่งต่อให้สสลิซ่าจัดการตรงนู้นอยู่หน้างานตรงนู้นน้ำมันไม่ไม่ได้ไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่ข้างหน้าตรงนั้น
เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ลงมาเพราะมันอันตรายมากๆเราอยู่ในจุดที่แบบปลอดภัยไม่ได้เป็นภาระใครแล้วก็ช่วยรับคนขึ้นไป
นะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยอยู่ประมาณไหนอะ ตรงตรงนี้ท่วมท่วมประมาณไหนเลยวันนั้นอ่ะ ท่วมหัวเลยนะ ท่วมหัวไหม
แต่ว่า
อ่า
ดูบนกำแพงว่าวันนั้นน่ะเที่ยว
อ่านั่นน่ะนั่นน่ะแถวๆนั้นน่ะ
อืม
เสร็จเสร็จทีนี้ไอ้ทางน้ำเชี่ยวที่ว่าพวกเราใส่เชือกกันคือเส้นนี้คือคือรั้วนี้มันจะ มิดเลย
วันนั้นพี่เขาเข้ามานานมากนะซอยเนี้ย
เป็นชั่วโมง
เพราะมันมันมันเป็น
มันยาก
นาทีเร่งด่วนที่เราต้องช่วยเพราะกลางคืนน้ำมันมันขึ้น
ครับพี่ เริ่มล้างเลยนะ เริ่มล้างกันแล้วนะ
เริ่มเริ่มแล้ว
ครับ
น่าจะได้ว่าขึ้นนะ
แล้วก็วันนั้นที่มาคือน้ำจะจมนี้เลยนะ
ค่ะ
จะจมหัวอย่างนี้แล้วก็จะเป็นที่ว่าเป็นน้ำเชี่ยวเราจะผูกเชือกตั้งแต่ อุ้ยนะครับ อุ้ยนะครับตั้งแต่ต้นมะขามตรงนู้นเลยครับ ผูกเชือกยาวกันแล้วก็จนข้ามตรงนู้นกว่าจะนำคนไข้ออกแล้วก็เด็กออกได้เพราะมันเป็นทางที่ว่าเป็นน้ำเชี่ยวมากเราต้องใช้ประสบการณ์โดยที่ว่าเป็นทีมที่ว่าประสบการณ์ทางน้ำจริงๆครับ
เฉพาะโซนนี้อ่ะซอยนี้ที่เราช่วยจริงๆก็ตามที่ผมโพสต์นะประมาณสามสิบกว่าสามสิบกว่า เนี่ย ไม่ไม่ไม่รวมกับซอยนู้น
อืม เพราะวันนั้นเราแบ่งกันเป็นสามทีมสามซอย
ใช่ใช่
สามซอยแล้วเรารวมยอดทีเดียวยอดที่เราโพสต์อ่ะมันก็คือร้อยจริงๆอ่ะร้อยยังน้อยไปมันร้อยกว่าๆด้วยซ้ำแต่คือหน้างานมันโหดมากเอามาให้ดูสถานการณ์มันไม่ได้มีการคือแจ้งกันว่าอันนี้สามสิบ สามสิบ สามสิบอันนี้สิบกว่าเมื่อกี้ที่ออกไปคนป่วยเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเลขอ่ะจริงๆที่แจ้งอ่ะ มันอาจจะน้อยของจริงอ่ะมันมากกว่านั้นด้วยซ้ำที่เขียนไปเมื่อจำนวนประมาณเกือบร้อยกว่าอะไรแบบเนี้ยคือของจริงที่พูดอ่ะไม่ได้เป็นคนที่จะหากินกับความลำบากประชาชนอยู่แล้วมีจิตสำนึก
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว